What the อาการของไปดูหนังเรื่อง The Poor Things หนังที่กำลังมาแรงในกระแสแรงแล้วก็ เป็นหนังที่ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ด้วยนะครับก็แบบ ไปดูมาแล้วรู้สึกเลยตามที่พูดเลย เอาจริง ต้นเรื่องคือมาขึ้นมาแบบเฮ้ยอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอได้เหรอได้เหรออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอดูไปอ่ะ เรารู้สึกผูกพันกับตัวละครมากขึ้นรู้สึกผูกพันกับตัวนางเอกมากขึ้นเหมือนกับว่า คร่าวๆอันนี้ไม่ได้ spoil นะก็คือเหมือนกับว่ามีใน teaser ก็คือเหมือนกับนางเอกก็คือเป็นคนที่ถูกนักวิทยาศาสตร์สร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมีชีวิตอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเรื่อง มันก็เป็นการพัฒนาตัวละครของนางเอกที่มีความใกล้เคียงจากสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์สร้างไปสู่ความเป็นมนุษย์มากที่สุด คือแบบ เราค่อยๆเรียนรู้แล้วก็รู้สึกผูกพันกับตัวละครแล้วก็แบบ เอาจริงรู้สึกหลงรักตัวละครตัวนี้มากเนาะแต่หนังบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นเรท20บวกเนาะก็ ที่แรกก็งงว่าทำไมเรท20บวกแต่พอเข้าไปดูแล้วก็อ๋อโอเคมันต้อง20บวกจริงๆ20บวกในเวอร์ชันที่ณโรงภาพยนตร์ เมกาบางนานะครับถึงขั้นตรวจบัตรประชาชนกันเลยทีเดียวก็หายสงสัยแล้วว่าเฮ้ยทำไมต้องตรวจบัตรขนาดนี้โอเคเข้าใจแล้วแบบ พอดูต้นเรื่องเอาจริงมีความรู้สึกว่าแบบอะไรวะ ทำอย่างนี้ก็ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบ เราเริ่มลื่นไหลไปกับตัวละครเริ่ม คลายปมตัวละครหลายๆอย่างอะเราเริ่มรู้สึกว่าแบบ หนังนี้แบบโคตรดีอะโคตรละมุน แต่เป็นการ ละมุนแล้วก็ตีแผ่สังคม เสียดสีสังคมอย่างมีชั้นเชิงผ่าน ความโอเวอร์ของเนื้อเรื่องผ่านความโอเวอร์ของ เป็นแนวไซ วิทยาศาสตร์ไซไฟนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ มีความโอเวอร์นิดๆมีความโหดเหี้ยมนิดๆแต่มันตีแผ่แง่มุมในการใช้ชีวิตหลายๆอย่างทั้งแง่มุมของ ที่หนักๆเลยนะเราว่าหนังมีความ feminine สูงอ่ะคือแบบมีความเป็นผู้หญิงสูงแล้วก็แบบ ความแตกต่างของชนชั้นอะไรอย่างเงี้ย ผ่านแง่มุมของตัวละครที่แบบ ใช้วิทยาศาสตร์ในการอธิบาย ในความคิด ตรรกะมากกว่าจะใช้ความรู้สึกในการอธิบาย แล้ว เอมม่าคือมาเต็มมากมาเต็ม เอมม่าคือแบบ emmastone คือแบบ คิดว่าปีนี้ต้องได้เป็นได้ออสการ์ตัวที่2ในฐานะนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมแล้วถ้า เอมม่าไม่ได้จากเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้จากเรื่องไหนอีกแล้วนะเพราะว่าแบบ บทเด่นมากแล้วก็เล่นเยอะมากแบบ อ่ะไม่นับถึงความเปลืองตัวแล้วว่าฝรั่งเขาก็อาจจะไม่ถืออะไรแต่ว่าแบบคือบทดีมากแล้วเอมม่าแบบถ่ายทอดแบบ เรารู้สึกถึงพัฒนาการของตัวละครจากคนที่แบบ ไม่มีจิตวิญญาณไม่มีชีวิตแล้วก็แบบกลายเป็นคนที่มีจิตวิญญาณมากขึ้นเข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจโลกว่ามันไม่ได้สวยอย่างที่คุณคิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ ตัวละครเนี่ยคือแบบตีแผ่ ว่าแบบ ตอนที่เราเกิดมาแม่งขาวสะอาดแต่ว่าพออยู่ไปอ่ะ เราเข้าใจโลกมากขึ้นเราจะมองโลกไปอีกแบบนึง มองโลกในแบบที่มันเป็นแล้วกันไม่สปอยนะครับว่า เป็นยังไงแต่เอาเป็นว่า หลงรักตัวละครแล้วก็ มีฉากซึ้งๆหลายฉากที่แบบเฮ้ย หนังมันเริ่มต้นอย่างนี้มันจบมันไม่ใช่ไม่ได้จบมันว่ามีฉากซึ้งๆแบบนี้ได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ก็อยากให้ไปดูกันเนาะแล้วก็โดยส่วนตัวคือให้10 เต็ม 10กับเรื่องนี้คือแบบรู้สึกทัชใจมาก ถ้าเอาเข้าจริงนะเราว่า อาจจะได้ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยอ่ะ จริงๆคือมันดีอย่างนั้นจริงๆมันดีจริงๆคือมันดีอยากให้ไปดู ชอบการที่แบบ มันเสียดสีสังคมอะแต่ว่ามีชั้นเชิงในการเสียดสีโดยเอาวิทยาศาสตร์มาจับโดยเอาความโอเวอร์ของเนื้อเรื่องมาจับ แต่ก็ยังแบบทัดใจในส่วนของแบบ เฮ้ยสังคมมันเป็นอย่างนี้เหรอซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วฉากก็สวยด้วยนะฉากอันนี้สปอยได้นะเป็นฉากแบบ ถ่ายทำที่ยุโรปเป็นส่วนมาก ก็พูดประมาณนี้ละกันแล้วก็ ไปดูจริงๆต้องไปดู ตัวนักแสดงหลายคนที่แบบ แสดงดีมาก แสดงดีมากแบบ โหแบบต้อง ซูฮกหลายๆคน คนที่แสดงเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็แบบขอแบบเฮ้ยแสดงดีแบบ แสดงถึงความแบบเข้าใจถึงความเจ็บปวดรวดร้าวบางอย่างในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแบบ อยากให้ไปดูถ้าใครที่แบบชอบดูหนัง ที่แบบแต่ว่าต้องทำใจนิดนึงเพราะว่ามันเป็นหนังออสการ์เนาะมันอาจจะดูลึกนิดนึงอาจจะดูแบบดูยากนิดนึงแล้วอาจจะดูแหวะในบางจุดเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบคนที่แบบมีภูมิต้านทานในการที่จะดูหนังหรือว่าแบบมีความ ต้านทานในการเรื่องของแหวะอะไรอย่างเงี้ยได้แบบก็อยากให้ไปดูเพราะว่ามันเป็นหนังที่ดีเรื่องนึงที่แบบ เราแบบให้อะเรารักหนังเรื่องนี้อะเป็นหนังที่ดูแล้วรักอะแล้วหนังแบบนานมากนะคือเหมือนกับว่า หนังเราไปดูรอบ สองทุ่ม สองทุ่มครึ่งเนาะก็ออกโรงมาก็5 ทุ่มกว่าแล้วอะแบบแต่ไม่ได้รู้สึกว่าหนังนานนะแต่ว่ารู้ว่าหนังอะนานแต่ว่าแบบไม่ได้รู้สึกว่าหนังน่าเบื่อไม่มีความน่าเบื่อเลยรู้สึกแบบเฮ้ยตัวละครมันพัฒนาไปเรื่อยๆอะมันมีความพัฒนาตัวละครพัฒนาอารมณ์ของตัวละครไปเรื่อยแบบทำให้เรารู้สึกไม่เบื่อกับตัวละคร ทำให้ไม่เบื่อกับหนังเรื่องนี้ก็ เป็นหนังในดวงใจอีกดวงหนึ่งเนาะ Poor Things เนาะก็เป็นหนังที่ได้เข้าชิงออสการ์ด้วยก็ ไปดูกันครับในโรงภาพยนตร์ตอนนี้ทั้ง SF แล้วก็ Major Cineplex นะครับก็แต่ใครจะไปดูก็ต้องมีบัตรประชาชนไปด้วยนะ ก็แบบเขาตรวจบัตรประชาชนเลยถึงขั้นตรวจบัตรประชาชนกันเลยทีเดียวว่าคุณต้องอายุถึงเกณฑ์เพราะว่า บางฉากมันก็ มันก็ชัดเจนจริงๆแล้วก็ บางเรื่องมันก็แบบ เสียดสีสังคมแรงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูแล้วเองแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกบ้าง ถ้าคุณตื่นขึ้นมาแล้วแบบรู้สึกว่าฉันเป็นใคร ฉันงง อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ลองไปดูนะเราว่าหนังมันสนุกได้ข้อคิดแล้วก็มีความเสียดสีสังคมดีเราว่า แรงแต่จริงแต่แบบมันได้อะ ให้10 เต็ม 10เรื่องนี้ ออสการ์แน่นอน